คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม สงสารด้อมส้ม วานนี้อยากเห็นพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายก วันนี้ก็เลยเข้าไปดูนโยบายพรรคก้าวไกลในเว็บไซต์ของพรรค ก็ตามที่รู้กันครับ พรรคก้าวไกลถอดนโยบายแก้มาตรา 112 ออกไปแล้ว นโยบายไฮไลท์ของพรรคซึ่งก็คือนโยบายหาเสียง จึงไม่มีอะไรหวือหวา สร้างความวิตกกังวลให้แก่ประชาชนโดยรวมแต่อย่างใด อาทิ รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร เงินเด็กเล็กเดือนละ 1,200 บาท ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทุกปี เริ่มทันทีวันละ 450 บาท เงินผู้สูงอายุเดือนละ 3,000 บาท น้ำประปาดื่มได้ทุกพื้นที่ เลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัด ตรวจสุขภาพประจำปี ฟรีทั้งค่าตรวจค่าเดินทาง กำหนดเพดานปล่อยก๊าซเรือนกระจกรายอุตสาหกรรม เปิดตลาดค้าขายแลกเปลี่ยนหรือ Cap and Trade ค่าไฟแฟร์ถูกและเป็นธรรมสำหรับประชาชน เพิ่มแต้มต่อให้ SME หวยใบเสร็จซื้อของร้านค้ารายย่อย ทั้งคนซื้อคนขายได้หวย ลุ้นรวยเงินล้าน เป็นต้น ภาพรวมไม่แตกต่างจากพรรคการเมืองอื่นๆมากนัก เหลือเชื่อ แค่ตัดนโยบายแก้มาตรา 112 ออก พรรคก้าวไกล กลายเป็นพรรคการเมืองที่ไม่มีแนวคิดล้างผลาญขึ้นมาในทันที ก็เปิดดูไปเรื่อยครับ มาสะดุดตรงนโยบายหลัก ประชาธิปไตยเต็มใบ ที่ซอยย่อยตั้งแต่นโยบายยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ยันนโยบายผ้าอนามัยไม่เก็บแวต แจกฟรีในโรงเรียน ปรับปรุงกฎหมายต่อต้านความรุนแรงทางเพศ ที่เป็นประเด็นอยากนำมาเล่าสู่กันฟัง ไม่ใช่การต่อต้านความรุนแรงทางเพศครับ เพราะพรรคก้าวไกลสอบตกนโยบายนี้ไปแล้ว แต่เป็นนโยบายเกี่ยวกับกองทัพ ซึ่งมีอยู่หลายนโยบาย ในแต่ละนโยบายจะเริ่มจากสภาพปัญหา แล้วจบที่ข้อเสนอ เช่นนโยบายเอาทหารออกจากการเมือง พรรคก้าวไกลอธิบายถึงปัญหาว่า ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยตลอด 90 ปีที่ผ่านมา หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ 24 มิถุนายน 2475 ทหารและกองทัพได้เข้ามาแทรกแซงและทำลายพัฒนาการของประชาธิปไตยมาโดยตลอด ทั้งจากการแทรกแซงที่โจ่งแจ้งที่สุดของกองทัพ อย่างการทำรัฐประหารและการสืบทอดอำนาจที่ตามมา อีกทั้งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทหารและกองทัพยังคงมีอิทธิพลทางการเมือง ผ่านโครงสร้างรัฐที่จัดวางอำนาจของกองทัพให้อยู่เหนือรัฐบาลพลเรือนในหลายกระบวนการตัดสินใจ ทั้งในเชิงความสัมพันธ์เชิงอำนาจ ตลอดจนในมิติของธุรกิจการเมือง หรือแม้กระทั่งความเป็นอำนาจนิยมของระบบทหารไทย ซึ่งส่งผลลบต่อประเด็นว่าด้วยสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ยิ่งไปกว่านั้นกองทัพถือได้ว่าเป็นหน่วยงานที่มีการใช้งบประมาณสูงเป็นลำดับต้นๆของภาครัฐไทยในแต่ละปี โดยงบประมาณกองทัพที่ผ่านมาเคยขึ้นไปสูงที่สุดที่ 227,000 ล้านบาทในปี 2562 ดังนั้นการลดขนาดกองทัพและปฏิรูปให้เกิดประสิทธิภาพจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน เพื่อให้งบประมาณที่สิ้นเปลืองดังกล่าวถูกเปลี่ยนถ่ายสู่สวัสดิการและประโยชน์ที่แท้จริงของประชาชนอย่างยั่งยืน จากนั้นเป็นข้อเสนอแนะ พรรคก้าวไกลเสนอว่า ต้องแจกใบแดงนายพลให้ห้ามดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นเวลา 7 ปีหลังออกจากราชการเพื่อไม่ให้เกิดการแทรกแซงการเมืองโดยกองทัพหรือโดยอดีตนายพลที่ยังคงมีสายสัมพันธ์ในกองทัพ ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกับที่สหรัฐอเมริกาใช้สำหรับตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม กองทัพอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือนยกเลิกสภากลาโหม ตั้งผู้ตรวจการกองทัพ ประชาชนตรวจสอบกองทัพได้ยกเลิกศาลทหารลดขนาดกองทัพ 30-40% ลดจำนวนนายพลตัดสิทธิพิเศษที่ไม่เป็นธรรม ยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร ปฏิรูปการศึกษาทหาร นำเข้ายุทโธปกรณ์ต้องจ้างงานโอนถ่ายเทคโนโลยี คืนที่ดินกองทัพให้ประชาชน เพิ่มสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยปลอดภัยมั่นคงมีอนาคต ยุบกอรมน ยกเลิกการประกาศกฎอัยการศึกในชายแดนใต้ แก้ไขกฎหมายความมั่นคงพิเศษ ครับประเด็นมันอยู่ตรงที่ทุกปัญหาพรรคก้าวไกลระบุว่ามาจากสภาพปัญหาเดียวกันหมด ขึ้นต้นด้วยประโยคว่าในประวัติศาสตร์การเมืองไทยตลอด 90 ปีที่ผ่านมา เรื่อยไปจนจบด้วยประโยคเพื่อให้งบประมาณที่สิ้นเปลืองดังกล่าวถูกเปลี่ยนถ่ายสู่สวัสดิการและประโยชน์ที่แท้จริงของประชาชนอย่างยั่งยืน เหมือนกันทุกตัวอักษร คือการก๊อปปี้ข้อความทั้งหมดมาวางไว้เพื่ออธิบายสภาพปัญหาในทุกนโยบายที่เกี่ยวข้องกับกองทัพ เช่นการยกเลิกการประกาศกฎอัยการศึกในชายแดนใต้ก็ใช้ข้อความอธิบายสภาพปัญหาเหมือนกันกับนโยบายคืนที่ดินกองทัพให้ประชาชน เอาทหารออกจากการเมืองก็มาจากสภาพปัญหาเดียวกับนโยบายยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร เป็นไปได้หรือครับ มันสะท้อนการเขียนนโยบายแบบลวกๆหรือไม่เข้าใจสภาพปัญหา ไม่ดูถูกด้อมส้มไปหน่อยหรือครับ ให้อ่านนโยบายก๊อปปี้มาวางเพื่อให้เต็มๆหน้าเว็บไซต์ แต่นี่ยังไม่แปลกครับพรรคก้าวไกลยังมีนโยบายเด็ดๆเช่นผ้าอนามัยไม่เก็บแวตแจกฟรีในโรงเรียนพระเลือกตั้งได้ ขายเหล้าได้ตลอดวันยกเลิกการห้ามขายเหล้าฆ่าสัตว์ในวันพระ อาคารสิ่งก่อสร้างยึดหลักการออกแบบเพื่อทุกคน ทั้งหมดนี้มาจากสภาพปัญหาเดียวกัน คือ คนเท่ากันในนิยามของพรรคก้าวไกล คือการที่ทุกคนเกิดมาและเติบโตในสังคมที่พวกเขามีโอกาสเข้าถึงทรัพยากรของรัฐอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ถูกจำกัดด้วยเพศ ศาสนา ความบกพร่องทางร่างกาย เป็นต้น ที่ผ่านมาความเท่าเทียมในมิติทางสังคมของประเทศไทยเต็มไปด้วยปัญหา ทั้งโอกาสของการสมรส การรับบุตรบุญธรรม การถูกคุกคามทางเพศ ตลอดจนการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของผู้พิการ ดังนั้นการยกระดับสังคมด้วยนโยบายที่สร้างความเสมอภาคให้คนเท่ากัน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการสร้างสังคมไทยที่โอบรับทุกคนให้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมอย่างเสมอหน้า ผ้าอนามัยไม่เก็บแวตแจกฟรีในโรงเรียน กับพระเลือกตั้งได้ มันคือปัญหาที่มาจากสภาพปัญหาเดียวกันได้อย่างไร ขายเหล้าได้ตลอดวัน ยกเลิกการห้ามขายเหล้า ฆ่าสัตว์ในวันพระ กับอาคารสิ่งก่อสร้างยึดหลักการออกแบบเพื่อทุกคน ก็เพื่อความเท่าเทียมสินะ เข้าไปแก้ไขให้มันถูกต้องเถอะครับ ตั้งใจเขียนกันหน่อย แยกย่อยให้ตรงประเด็น อย่าตัดแปะ สงสารด้อมส้ม